อืมข้าวต้ม น่ากินมาก ข้าวต้มหมู ใส่เต้าหู้ไข่ แล้วก็สาหร่าย ถ่ายตอนเท เทด้วยนะ เทน้ำแล้วก็คลุกคลุก
จันก็ไปซื้อหม้อใหญ่มาเลย อันนี้กี่บาทพี่หยง
เจ็ดสิบ
ดม
อันนี้ถ้วยนี้เจ็ดสิบเดี๋ยวขอถ่ายถ้วยละร้อยด้วยได้ไหม ไม่ได้ด้วย
เทน้ำแล้วจ้า
สุกี้ เอ้ยอะไรวะ
ชาบู
ชาบู ชาบู ชาบูไม้ละสิบบาท
อกไก่ล้วนๆ
โอ
อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่นี่จ้า
้ จิ้ม น้ำจิ้มสองด้วย เพราะว่าซื้อร้อยหนึ่ง
ซุปอยู่นี่ คนรวยอะ
ไหนโชว์ลูกชิ้นหน่อย โชว์ปูอัดด้วย นี
พี่หยงไปต้มอีก
่ นี่
บอก เอาเทราดน้ำจิ้มสิ
เดี๋ยวมาดามก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เดือนละแสนแล้วทำไง
เอ อ นี่พอแล้ว
เขาก็อาหารกลางวันก็ ข้างล่างมีอะไร
โอ้ใส่ไปเลยเหรอใส่ไปหนึ่งหนึ่งกระปุก
ใส่ไปเล
อีกหนึ่งกระปุกไว้จิ้ม
ย ใช่
โอ้โห
น่ากินไหมเจ๊ะ
ชาบู นี่คือข้าวต้มของตัวเองนะคะ หลังจากไปถ่ายอาหารของเพื่อนมาแล้ว แล้วก็มากินของเรา ข้าวต้มหมู พิเศษหมู ใส่เต้าหู้ไข่และสาหร่าย อันนี้มื้อเย็นง่ายๆข้าวน้ำพริกเผาสตอปลาสลิดทอด ส่วนอันนี้เป็นมื้อเมื่อวันก่อน ก็จะเป็นเมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลานิลเผา จะมีปลานิลหนึ่งตัว มีเส้นขนมจีน มีน้ำจิ้มสองรส แล้วก็มีผักสด
อืมอร่อย
อร่อยมาก